มาถึงข้าวเที่ยงแล้วนะคะสำหรับข้าวเที่ยงวันนี้ค่ะส้มมากินอาหารที่เขาเรียกว่าเป็นโอกินาว่าสไตล์มากๆเลย สิ่งนี้อ่าเรียกว่าโซบะนะคะ หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมโซบะมันเป็นเส้นสีขาวเพราะปกติจะเห็นเป็นเส้นออกเทาๆใช่ไหมแต่เนี่ยแหละค่ะอย่างที่บอกว่านี่คือโอกินาว่าสไตล์นะคะ เส้นโซบะของเขาก็เลยเป็นสีขาวอ่าแล้วก็เซตนี้นะคะก็เป็นเซต mix ค่ะ ก็จะมีแบบว่าหมูสามชั้นติดมันนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ ก็มีหลายอย่างนะคะ แล้วก็รวมถึงว่ามันมาเป็นเซตด้วยมีข้าว มีขนมหวาน น้ำเปล่าไม่เกี่ยว น้ำเปล่ารินใส่เองนะคะอ่ะกินเลยแล้วกันนะจ๊ะน้ำซุปเข้มข้น เค็มดีจังตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปดำน้ำกันค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะดำน้ำนะคะ คุณครูเนี่ยเขาก็จะสอนวิธีการดำน้ำให้เรา สอนวิธีการใช้ถังออกซิเจน การหายใจนะคะ ภาษามือ แล้วก็วิธีการต่างๆโดยรวมค่ะ ตอนนี้ตื่นเต้นมากฮะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น เหมือนแบบพอมาแล้วทุกคนก็ดูตกใจกับความแบบตัวเล็กของเรา แล้วก็ความขาวของเราเหมือนซีดอะแล้วเขาก็จะเหมือนแบบเป็นห่วงเรานิดนึงว่าเฮ้ยเราจะไหวไหมพอเราเริ่มเห็นทุกคนห่วงเราเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเออแล้วกูจะไหวไหมวะ <laughs> ไม่รู้เลยอะเออแต่ก็ต้องลองดูแหละก็เขาก็เมื่อกี้เขาก็มาสอนค่ะมาสอนแบบหายใจเป็นยังไงถ้าน้ำเข้าต้องทำยังไงอะไรเงี้ยไหวต้องส่งสัญญาณยังไงก็ก็เดี๋ยวลองดูค่ะก็นี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยค่ะเอาจริงๆไม่เคยดำน้ำแบบแบบไหนเลยในชีวิตเลยอ่ะไม่เคยเลยแบบบนผิวน้ำก็ไม่เคยหรือลงไปลึกๆก็ไม่เคยนะคะก็ถือว่าครั้งแรกก็เจอของหนักละลงข้างล่างเลยข้างบนผิวน้ำนี่ไม่ต้องเพราะว่าช่วงนี้แบบพายุเข้านะเขาบอกข้างบนอาจจะแบบไม่ค่อยสวยแต่ว่าข้างละข้างล่างเนี่ยก็คือแบบพวกลมพวกอะไรมันยังไม่ได้แบบไปโดนข้างล่างเพราะฉะนั้นข้างล่างก็จะยังเหมือนเดิมนะคะก็เลยเอองั้นลุยข้างล่างแล้วกันจะได้เก็บภาพสวยๆมาฝากค่ะ
สองซ้ำไปเลย
โอ้หนักจัง
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวคุณเขาดึงเขาดึง เดี๋ยวเขาช่วยดึง
โอ้
โอ้ตาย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 
หนักมากเลย
โอ้โมไต เดี๋ยวขึ้นมาอีกรอบนึงขึ้นมาอีกขั้นนึงเออ
อีกขั้นหนึ่ง อ้าวไม่ขึ้นแล้ว
เอามือเอามือจับมือเขาจับมือเขาโอ้ตาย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 
หนักเหลือเกิน ไม่อยู่ในน้ำเห็นหนักขนาดนี้ นี่ค่ะ มีปลาเยอะมากที่แบบไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตนี้ เจอนีโม่ด้วย เออ แล้วก็ได้ให้อาหารปลาข้างล่างด้วย น้ำเต็มตัวเลยตอนนี้ หายใจยากไหมอ่ะ ตอนแรกมันตกใจพอแบบทำไมเป่าแล้วฟองแบบเต็มเลยอะไรเงี้ยนึกว่าแบบหรือไอ้ที่อยู่ในปากมันใช้ไม่ได้หรือเปล่า อ๋อเปล่าแต่ว่าพอหายใจเข้ามันก็เออมันก็ปกตินี่หว่าอะไรเงี้ย แต่กัดฟันแน่นมากเพราะกลัวหลุดแต่ปลาเยอะมากเลยอ่ะ คือแบบดูดูบนเนี้ยไม่ได้รู้สึกเลยว่าข้างล่างจะแบบมีสิ่งมีชีวิตเยอะขนาดนั้นแบบเยอะมากมันเยอะมากแบบเยอะมากจริงๆแล้วก็เขาให้จับเหมือนแบบ ปลิงเหรอหรืออะไรไม่รู้สีดำๆว่าเขาให้จับด้วยอ่ะ ก็ชอบนะแต่ไอความรู้สึกตอนก่อนลงนี่แบบอืมแย่มากเลยนะคะความรู้สึกตอนก่อนลงคือกลัวมากเลยอะ แต่พอลงไปแล้วดีค่ะ สำหรับที่ร้านไอติมบลูซิลนะคะ ที่นี่ก็เปิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่แปด เลย มีประวัติของร้านให้ดูด้วยนะคะ แต่ว่าส้มคงดูได้แค่รูปค่ะ เพราะว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย อ่านไม่ออกนะ แล้วก็วันนี้นะคะพิเศษมากเลยเพราะว่าส้มจะมาเข้าคอร์สทำไอติมแบบ ดี ไอ วาย ค่ะ มีคนมาเรียนกันเพียบเลยอ่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคุณแม่ที่พาคุณลูกมาทำเนาะ ไปะดูกันเลยดีกว่าว่าส้มเนี่ยจะออกแบบไอศครีมของส้มออกมาเป็นยังไง ส้มดีไซน์ออกมาแล้วนะคะ ในรูปประมาณนี้ ไม่รู้แมวหรือหมี เราจะทำได้หรือเปล่านะ อ่ะ ตอนนี้ก็กำลังรออุปกรณ์นะคะ ที่เราจะเนรมิตไอศครีมของเราให้ออกมาเป็นแบบนี้ ก่อนอื่นเลยนะคะ เขาเนี่ยจะสอนวิธีการทำค่ะ จริงๆฟังไม่ออกแต่ก็พอเข้าใจอยู่นะ เพราะว่าเขาจะมีสาธิตวิธีทำแล้วก็มีภาพประกอบให้เราด้วย หลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปล้างมือก่อน เสร็จแล้วเราก็มาเลือกท็อปปิ้งแล้วก็ไอติมเลยค่ะ อ่า ได้ไอติมมาแล้วนะคะ เราก็เอามาจุ่มรสชาติที่เราชอบได้เลย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ยกค้างไว้ ยี่สิบ วินาทีนะคะ จากนั้นเนี่ยก็แต่งหน้าตามแบบที่เราวาดไว้ แค่นี้เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ เรียบร้อยนะคะ ไอศครีมรูปแมวของเขา แต่ตอนนี้ยังกินไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราต้องเอาเขาเนี่ยไปอยู่ในถุงเย็นก่อนนะคะประมาณหนึ่งชั่วโมงเราถึงจะกินได้ค่ะ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตเอาไปเก็บไว้ในถุงเย็นก่อนนะ เพราะว่าหูเริ่มละลายแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่ เสร็จแล้ว น่ารักจังเลยอ่ะ ของคนญี่ปุ่นเขาน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยเนาะ แบบดูใส่ใจมากเลยดูถุงดิ ถุงเย็นทำไอติมเสร็จแล้วนะคะ เขาเนี่ยจะลองให้เราไปเป็นไอติมดูบ้าง เขาบอกว่าไอติมนะคะ เวลาแช่เนี่ย ถ้าแช่ในองศาที่ลบยี่สิบองศาเนี่ยจะเป็นไอติมที่อร่อยที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะให้เราเนี่ยลองเข้าไปในห้องที่มีอุณหภูมิลบยี่สิบองศา ว้าปกติบางคนแบบขี้หนาวมากอยู่แล้วอะเข้าไปห้องนี้ต้องแบบหนาวมากๆแน่ๆเลย เข้าไปดีกว่า ทันทาน อุ้ยแค่นี้ก็เย็นแล้ว โอ้ my god หูเย็นมาก โอ้ โอ้ยเย็นมากเลยอะ แล้วถ้าปิดประตูจะออกได้เปล่าวะ อุ้ยเย็นมากเลย อุ้ย โอ้ย ตอนนี้รู้สึกว่าจะเริ่มเป็นไอติมแล้วนะคะ ไอติมรสเลือด โอ้ยเย็นมาก ดีอะแต่ก็รู้สึกดีนะ เพราะว่าโอกินาว่ามีความร้อนเหมือนประเทศไทยนะคะ มาอยู่ในห้องนี้ก็รู้สึกว่าเออ ดีเหมือนกัน เย็นดี แต่ถ้าอยู่นานไปก็จะไม่ไหว เดี๋ยวจะเริ่มสั่นออกดีกว่าค่ะป้า หลังจากที่เอาตัวเองไปลองเป็นไอติมแล้วนะคะ เนี่ยก็ถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการละ สุดท้ายเขาจะให้เรากิน soft cream ค่ะ แล้วก็เอาท็อปปิ้งที่เหลืออยู่นะคะ มาเติม soft cream ของเรานั่นเอง ตอนนี้เด็กๆกำลังต่อแถวแบบกันเต็มเลย อุ้ยบางคนกดไอติมเละด้วย โหลูกหน้าหงอยเลยทำไอติมเละ โหลูก ว่าแต่เด็กเนาะอีนี่จะกดแล้วเป็นไงวันเนี้ย ว้าว มันใหญ่มากเลยอ่ะอ่ะ เฮ้ยมันใหญ่มาก ใหญ่ไปปะวะ มีความรู้สึกว่าจะหกหรือเปล่า เทเลยค่ะ นี่ ท็อปปิ้งเหลือเยอะมากเลยอ่ะเขาให้เยอะมากเหมือนกันนะ เป็นทางช้างเผือกนะคะ สายรุ้งฮะ มีสมบัติด้วย เอาแล้วนะ อืม สดชื่น ชื่นใจ กิจกรรมดำน้ำที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้สัมผัสกับทะเลโอกินาว่าอย่างจุใจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ทางร้านนะคะเตรียมอุปกรณ์ต่างๆไว้พร้อมเรียบร้อยแล้ว เราไม่จำเป็นต้องเอาอะไรไปเลยก็ได้ แถมยังมีครูสอนดำน้ำผู้เชี่ยวชาญนะคะ เขาคอยให้คำแนะนำอย่างใจดีแล้วก็เป็นกันเองด้วย บอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงค่ะ ใครมาดำน้ำที่นี่นะคะ ก็จะได้พบกับปะการังแล้วก็ปลาเขตร้อนนะคะ ที่มีสีสันสวยงามรายล้อมเต็มไปหมดเลย บอกเลยนะว่าพอลงไปแล้วเนี่ยไม่อยากจะขึ้นมาเลยอะตอนนี้หมดเวลาเที่ยวแล้วนะคะ ได้เวลากลับเมืองไทยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง ทริปโอกินาว่าที่ส้มเนี่ยถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูกัน อยากมากันใช่ไหมล่ะ ยังไงถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสนะคะ ได้มาโอกินาว่าเนี่ยก็ขอพูดคำนี้กับทุกคนค่ะเมนโซเล ยินดีต้อนรับสู่โอกินาว่าค่ะ ส่วนตอนนี้เนี่ยได้เวลาไปเช็คอินละ บ๊ายบาย เจอกันคราวหน้านะคะ แล้ว